รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปรมีแสวงรุตกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยปีที่สามกันอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับการเลี้ยงโคนมนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อสังคมไทยแต่ปัญหาหนึ่งนะครับที่เกษตรกรมักจะพบในปัจจุบันก็คือการขาดแคลนหญ้าสดให้วัวกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าแล้งนะครับวันนี้เราจะได้เห็นกรรมวิธีการทำหญ้าหมักนะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายๆและก็มีหลักการคล้ายๆกับการถนอมอาหารของคนเรานั่นเองเป็นผลงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครเทคนิคจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันได้ในช่วง Science Hit ครับ
ช่วงสายฮิต
คุณผู้ชมคะที่จังหวัดสกลนครนะคะ ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งค่ะที่มีการเลี้ยงโคมากในประเทศนะคะ และที่เรารู้จักกันแล้วก็มีชื่อเสียงมากนั่นก็คือโคขุนโพนยางคำวันนี้เราจะไปดูกันค่ะว่าวิธีการเลี้ยงโคให้ได้คุณภาพเขาทำกันอย่างไรค่ะ
ด้วยสภาพพื้นที่ที่เหมาะสมและมีช่องทางการจำหน่ายทำให้เกษตรกรในจังหวัดสกลนครนิยมเลี้ยงวัวจำนวนมากที่ขึ้นชื่อคือโคขุนโพนยางคำโคขุนคือการขุนวัวเนื้อด้วยอาหารที่มีคุณภาพมีคุณสมบัติครบทั้งลักษณะรูปร่างที่ดีและให้เนื้อที่ดีตามเกณฑ์ที่กำหนดโดยเกษตรกรที่เลี้ยงโคเนื้อหากไม่ใช่โคขุนจะปล่อยให้หากินหญ้าตามธรรมชาติแต่ปัจจุบันในช่วงฤดูแล้งพืชอาหารสัตว์จะหายากซึ่งเกษตรกรจะให้อาหารหยาบทดแทนโดยเฉพาะฟางข้าวซึ่งจะมีคุณค่าทางอาหารต่ำขาดแหล่งพลังงานและแร่ธาตุทำให้โคได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายขาดโภชนะที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครจึงนำเทคโนโลยีการผลิตมาใช้ในการผลิตอาหารสำหรับโคขุนโดยใช้เครื่องจักรทางวิศวกรรมมาช่วยเพื่อผลิตหญ้าหมักสำหรับโคขุนเป็นอาหารผสมเสร็จที่สามารถเก็บไว้ได้นาน
ในการผสมอาหารข้นแต่ละสูตรนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับช่วงวัยของวัว อาจารย์มีทั้งหมดกี่สูตรคะ
เออจริงๆแล้วในฟาร์มเรามีมีอยู่หลายสูตรนะครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับช่วงของของสัตว์นะครับ อย่างเช่นสูตรที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของสูตรของโคพักรีดก็คือวัวที่ไม่ให้ผลผลิต
ค่ะ
สูตรที่สองก็คือในสูตรของโคเนื้อทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะผสมแตกต่างกันกับโคพักรีดนะครับ
ค่ะ
นี่คือสูตรสำหรับ สำหรับโครีดนมนะครับ จะเป็นสำหรับที่โคให้ผลผลิตที่สูงนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็จะผสมให้ได้สัดส่วนที่แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนสูตรสุดท้ายก็คือเป็นสูตรของโคสาวนะครับซึ่งก็จะมีการจัดการการให้อาหารที่แตกต่างกันกับโคในสูตรอื่นๆ
ค่ะ ทั้งสี่สูตรมีส่วนผสมอัตราส่วนแตกต่างกัน และส่วนผสมหลักๆนี่คือคล้ายกันไหมคะ
เออครับ โดยทั่วไปเราก็จะมีส่วนของวัตถุดิบที่คล้ายคลึงกันนะครับอย่างเช่นในส่วนของแหล่งของพลังงานเนี่ยเราก็จะใช้มันเส้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหาได้ในท้องในท้องถิ่นนะครับ ในส่วนของแหล่งโปรตีนเนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของกากถั่วเหลือง
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของกากเมล็ดฝ้าย แล้วก็ในส่วนของกากมะเขือเทศ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นแหล่งที่เราหาได้ในในพื้นที่ของเราครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มความกินของสัตว์เช่นกากน้ำตาล แล้วก็พวกแร่ธาตุกับวิตามินครับ
อาหารข้นตรงนี้พอเราผสมกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถที่จะนำไปให้โคบริโภคได้เลยไหมคะ
ครับโดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราผสมเสร็จเนี่ยเราจะต้องเอาไปให้สัตว์กินทันทีนะครับเพื่อที่จะให้
ค่ะ ค่ะ
สัตว์เนี่ยได้รับอาหารใหม่ๆ ซึ่งจะทำให้สัตว์เนี่ยกินได้เยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เราจะต้องรีบให้สัตว์ทันทีหลังจากที่เราผสมนะครับ
และเดิมแล้วเกษตรกรเขามีอาหารข้นที่จะให้สัตว์กินไหมคะ
อืมโดยทั่วไปนะครับการเลี้ยงโดยมันต้องแยกเป็นสองส่วนนะครับโคอย่างโคเนื้อเนี่ยโดยทั่วไปเกษตรกรเขาก็จะปล่อยให้กินตามแปลงหญ้าที่ขึ้นตามที่สาธารณะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นเขาก็จะไม่มีการเสริมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มที่ก้าวหน้าขึ้นมานิดนึงก็จะมีการเสริมอาหารข้น
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย เกษตรกรก็จะไปซื้อหัวอาหารนะครับ ซึ่งจริงแล้วตรงนั้นถือว่าต้นทุนสูงมาก เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปมหาวิทยาลัยก็จะสนับสนุนเรื่องของเทคนิคการผสมอาหารใช้เองในฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เลือกวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นก็จะทำให้ต้นทุนเนี่ยลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับอาหารจากบริษัทครับ
อาจารย์คะสูตรของการทำอาหารผสมครบส่วนหมักค่ะ มีส่วนผสมอะไรหลักๆบ้างคะ
ครับโดยทั่วไปเนี่ยอาหารผสมครบส่วนหมักก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนใหญ่ๆก็คือฟางข้าวแล้วก็อาหารข้นนะครับในส่วนของฟางข้าวเนี่ยโดยปกติแล้วก็เราจะได้ฟางข้าวที่เป็นที่มาจากฟาร์มส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นยาว
ค่ะ ค่ะ
แต่เราจำเป็นที่จะต้องมาสับให้มันมีขนาดเล็กลงนะครับประมาณ
ค่ะ
สามถึงห้า เซนนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะผสมคลุกเคล้าให้ได้ดีกับอาหารข้น
และขั้นตอนการทำค่ะอาจารย์ อัตราส่วนด้วย
ครับผมขั้นตอนในการทำนะครับหลังจากที่เราได้ฟางกับอาหารข้นมาแล้วนะครับเราก็จะผสมฟางเนี่ยยี่สิบกิโล
ค่ะ
กับอาหารข้นนะครับอีกแปดสิบกิโล
ค่ะ
ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับหลังจากกระบวนการคลุกเคล้าเราก็จะมีการเสริมด้วยกากน้ำตาลกับกับน้ำนะครับเพื่อที่จะสามารถคลุกเคล้าให้เข้ากันระหว่างอาหารข้นกับฟางข้าวครับ
เดิมสัตว์เนี่ยเขาก็จะมีหญ้าหรือว่ามีอาหารที่เขากินอยู่แล้ว
ครับ
ทำไมอาจารย์ต้องคิดค้นค่ะในส่วนของอาหารผสมครบส่วนหมักขึ้นมาด้วยคะ
อ๋อครับจริงๆแล้วเนี่ย โดยหลักการง่ายๆก็คือว่า เริ่มต้นก็คือฟางข้าวเนี่ยเราหาได้ง่ายมากนะครับแล้วก็มีปริมาณมาก
ค่ะ
เพราะนั้นเราต้องการที่จะให้เอาฟางมาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือ บางทีการให้หญ้าที่มีอยู่ในบ้านเราเนี่ยโภชนะมันยังไม่เพียงพอนะครับอย่างไรเราก็ต้องมีการเสริมอาหารข้น
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะครับในการหา หาหญ้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากมากในปัจจุบันเพราะฉะนั้นเราต้องทำอาหารที่มันสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถที่จะทำครั้งเดียวแล้วสามารถที่จะมีเวลาเพิ่มมากขึ้นนั่นคือ
ค่ะ
จุดประสงค์หลักที่เราทำขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคืออาหารผสมครบส่วนหมักจึงเป็นอีกทางหนึ่งที่เกษตรกรน่าจะต้องเอามาใช้เพื่อลดทั้งต้นทุนลดทั้ง ปัญหาเรื่องแรงงานต่างๆนะครับที่เราจะต้องออกไปหาหญ้าสดนะครับหลักการของการทำนะครับเรา
ค่ะ
เป็นการถนอมอาหารนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะถนอมอาหารได้เนี่ยอาหารที่เราหมักลงในถังเนี่ย
ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องไม่มีอากาศนะครับถ้ามีอากาศเนี่ยจุลินทรีย์ที่ที่เป็นโทษเนี่ยจะสามารถทำงานได้นะครับก็จะทำให้อาหารนี้เน่าเสียนะครับเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่เราต้องการก็คือจุลินทรีย์ที่ผลิตกรดแลคติก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไล่อากาศให้เยอะๆที่สุดเพื่อทำให้นะครับสภาพเนี่ยเหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของเขานะครับเพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้ดีเขาก็จะสร้างกรดออกมาเพื่อที่จะรักษาอาหาร หมักไว้ให้คงคุณภาพและเก็บไว้ได้นานครับ
นี่คือขั้นตอนของการผสมเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เราก็เข้าสู่ขั้นตอนการหมักได้เลย
ครับผมครับผสมเสร็จปั๊บจะต้องรีบทันทีรีบที่จะลงในถังแล้วก็รีบอัดให้มันแน่นเพื่อที่เราจะลดการปนเปื้อนของพวกจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในอากาศแล้วก็มีอยู่เพราะฉะนั้นวิธีการคือผสมเสร็จแล้วจะรีบหมักลงในถังให้รวดเร็วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือกระบวนการที่เราจะต้องเติม อาหารให้เต็มถังนะครับ ถ้าเป็นในอดีตเราก็จะกระบวนการนี้ก็จะเอาคนขึ้นไป ขย่มให้มันแน่นนะครับเหยียบให้มันแน่นนะครับ
ค่ะ
ในขั้นตอนการอัดด้วยเครื่องจะต้องอัดให้แน่นไล่อากาศออกให้หมดเพื่อให้เกิดจุลินทรีย์ได้ง่าย และคงคุณภาพของหญ้าได้นาน หญ้าหมักจะมีสารอาหารครบถ้วนเหมาะสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงโคขุนทำให้วัวโตไวได้คุณภาพส่วนเครื่องทำหญ้าหมักจะช่วยลดแรงงานได้มาก หากใช้เครื่องสามารถทำได้ห้าสิบถังต่อวันทุ่นแรงลดรายจ่ายเพิ่มรายได้จากการจำหน่ายโคคุณภาพ
คุณผู้ชมครับอย่างที่เราได้เห็นกันไปนะครับว่าการทำหญ้าหมักด้วยเครื่องอัดหญ้านั้นหากใส่สารอาหารที่ดีเข้าไปแล้วนั้นก็จะทำให้หญ้าหมักมีคุณภาพมากขึ้นเป็นหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับนอกจากจะช่วยทดแทนอาหารหลักได้แล้วยังมีสารอาหารที่จำเป็นต่อโคอีกด้วยครับ
สามทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย สามสิบ ปีกระทรวงวิทย์ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างคุณภาพชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
อีกหนึ่งองค์ประกอบที่มีความสำคัญสำหรับการทำหญ้าหมักก็คือเครื่องอัดผสมหญ้าหมักนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีการผสมกันด้วยมือแต่การนำเอาเครื่องจักรมาใช้นั้นนอกจากจะทำให้มีความสะดวกแล้วยังเกิดความรวดเร็วในกรรมวิธีการผลิตอีกด้วยครับเครื่องจักรที่ว่านี้นั้นมีลักษณะการทำงานอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์ผู้คิดค้นเครื่องนี้กันครับ
ช่วงสายฮิต ทีมนักวิจัยจากคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร คิดค้นเครื่องอัดหญ้าหมัก โดยทำงานด้วยระบบไฮดรอลิก ใช้พลังงานน้อยที่สุด แต่ให้ประสิทธิภาพสูงสุด
ส่วนประกอบของเครื่องอัดหญ้าหมักมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ก็ส่วนแรกที่สำคัญก็คือถังที่เราจะใช้ก่อนก็เพราะว่าเป็นต้นแบบนะครับ
ค่ะ
ก็คืออันนี้จะเป็นถังที่เขาเหลือจาก การที่เขา ขนส่งพวกสารเคมีเข้ามา แล้วเป็นถังพลาสติกคุณภาพดี
ค่ะ
ซึ่งจะสามารถใช้วนได้ เป็นสิบปีนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะออกแบบตามขนาดของถังที่เราจะใช้ก็คือ
ค่ะ
ขั้นต้นก็ต้องมีโครงที่จะสามารถรับ รับแรงแล้วก็ที่จะกดเข้าลงไปได้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือกระบอกไฮดรอลิก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องยาวพอสมควร เพราะว่า เราจะต้องอัดให้มันลงไปถึงข้างล่างครับ ให้แน่นค่อยๆแน่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้
แล้วก็มีตัวฐานกด
ตัวครับมีตัวแผ่นเหล็กที่จะเป็นตัวกดเข้าไป
ค่ะ
ตอนแรกก็ใช้แผ่นเหล็กที่แบบตันธรรมดา แต่มันจะมีปัญหาว่ากดไปแล้วมันจะมีแรงลมต้านครับ ก็เลยต้องใช้เจาะรูให้ลมมันระบายออกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ ในส่วน ถัดมาที่ที่สำคัญก็คือเป็นตัว สวิตช์เพื่อที่จะ
ค่ะ
บังคับควบคุมว่าเราจะให้กดลงหรือดันขึ้นนะครับ และตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือมอเตอร์ ซึ่งมอเตอร์ต้องมีขนาด ตอนนี้คือใช้สามแรงม้านะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนเริ่มแรกนะครับ เราก็จะใส่อาหารลงไปในถังให้ให้เต็มก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะกดไปรอบแรกก่อนใส่ไปเต็มๆตอนแรกจะนึกว่าโอ้โหเต็มแล้วไงครับจริงๆไม่แน่นพอกดไปปุ๊บจะลงไปครึ่งถังเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะเติมลงไปแล้วเราจะใช้ตัวตัวอาหารเป็นตัวเพิ่มแรงดันจากตัวที่กดลงไปอีกทีหนึ่งด้วยครับ
ค่ะ ใช้อาหารเมื่อสักครู่ที่ผสมไป หนึ่งร้อย กิโลนะคะ
ครับ
มาเติม แล้วก็ทำการอัดไปเรื่อยๆ
ครับ ถ้าเครื่องนี้อัดไม่ลงแล้วเนี่ยก็หมายความว่าแน่นพอ คือถ้าถ้าอยู่ในสภาพที่ปิดฝาเนี่ยจะสามารถอยู่ได้ข้ามปีเลยครับ คือคือกรดเนี่ยเขาจะ preserve ไว้จนจนกว่าเราจะเปิด ถ้าไม่มีออกซิเจนเข้าไปคุณภาพของอาหารก็จะคงนิ่งอยู่งั้นเหมือนเหมือนหลักการทำไซเลจทั่วไปอะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดเปิดแล้วนี่เราต้องใช้ให้หมดทันทีไหมคะ
ก็สามารถอยู่อยู่ได้ประมาณสองวันวันครึ่งถึงสองวัน ถ้าเปิดแล้วแล้วเขาโดนอากาศอีกครั้งหนึ่งมันจุลินทรีย์ข้างนอกเขาก็จะเริ่มทำงานใหม่ครับ ก็จะเกิดการเน่าเสียได้
ในถังนี้คือ หนึ่งร้อย กิโลกรัมอัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในกรณีค่ะ ถ้าเกิดว่าเกษตรกรหรือว่าคนที่เขาจะไปปรับใช้เครื่อง เขาไม่ได้ใช้ภาชนะเป็นถังแบบทรงกลมแบบนี้อะคะ
ครับ
สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของจานอัดได้ไหมคะ
ครับก็จริงๆเครื่องตัวนี้เนี่ยก็เราก็คิดไว้เผื่อตรงนั้นเหมือนกันว่า
ค่ะ
ถ้าจริงๆแล้วภาชนะเนี่ยไม่ใช่เป็นรูปทรงกลมเราก็สามารถเปลี่ยนเพลทเหล็กตัวนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราปรับให้เหมาะกับภาชนะที่เราจะใช้แต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนภาชนะเราก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนเพลทเหล็กตรงนี้ก็เราก็จะมีตัวสลักที่จะเปลี่ยนเราก็แค่ทำตัวนี้เพิ่มเครื่องตัวนี้ก็จะใช้ใช้ได้เหมือนกันใช้หลักการเดียวกันอย่างอย่างตัวฝาตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นถังพลาสติกที่เขาจะมีฝาปิดแล้วฝาปิดเขาจะมีที่ล็อกนะครับก็คือ
ค่ะ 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 อ๋อคือจากขั้นตอนตรงนี้เราก็ต้องปิดฝา
เดี๋ยว ใช่ครับ
ค่ะ
ก็จะปิดฝาลงไปเนี่ยแล้วเราก็ถังตัวนี้เนี่ยที่เลือกใช้อีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่ามันจะมีตัวล็อกเนี่ยแหละครับที่ที่ที่เป็นจุดจุดที่ดีของเขาก็คือ
ค่ะ นอกจากความแน่นของฝาแล้วเราต้องทิ้งระยะเวลาของอาหารไว้กี่วันคะอาจารย์
ก็ตามตามหลักการก็คือประมาณสิบสี่วันแต่จริงๆจากการศึกษาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วภายในเจ็ดวันกรดเขาก็จะเกิดขึ้นแล้วก็สภาวะในถังเขาก็จะเข้าสู่สภาวะที่ที่เป็นกรดโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ
ค่ะ ถือว่าคุณภาพอาหารก็เอาไปให้สัตว์กินได้แล้ว
สามารถเอาไปใช้ให้สัตว์กินได้
จากการคิดและค้นพบเครื่องผลิตหญ้าหมัก และเป็นเทคโนโลยีต้นแบบที่สร้างขึ้นมาโดยนักวิจัยไทย เพื่อคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา ทีมวิจัยจึงเตรียมขอจดอนุสิทธิบัตรเป็นของมหาวิทยาลัย แต่หากเกษตรกรสนใจก็สามารถนำไปปรับใช้ได้
ทราบว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกเป็นเครื่องต้นแบบเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับก็เริ่มคิดขึ้นมาด้วยกันเพราะว่า
ค่ะ
อาหารผสมครบส่วนหมักเนี่ยที่นี่ก็เป็นที่คิดขึ้นที่แรกแล้วเราก็ได้ไปลองใช้กับเกษตรกรตามที่ได้โครงการคลินิกเทคโนโลยีปี
ค่ะ
สี่เก้า นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เลย ปัญหาเนี่ยมันก็เลยเกิดที่นี่ก็เลยเป็นการพัฒนาต่อยอดจาก จากที่เราได้ลงมือไป ขยายความรู้สู่ถ่ายทอดความรู้สู่เกษตรกรเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นเครื่องแรกตัวนี้ก็ถือว่ามีมีประสิทธิภาพดีระดับหนึ่งครับแต่ว่าหมายความว่าถ้ากลุ่มเขาเป็นกลุ่มเล็กๆเครื่องนี้ก็เหมาะสม แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นไปเหมือนถ้าเป็นที่สหกรณ์วาริชภูมิที่มีสมาชิกผู้เลี้ยงโคนมเยอะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าตัวนี้ก็จะเล็กเกินไปสำหรับเขาครับ ในส่วนนี้ผมกับทางทีมงานก็ได้ทำเรื่องขอจดอนุสิทธิบัตรไป แต่ไม่ใช่เพื่อที่จะต้องการไปขายนะครับ
ค่ะ
เป้าหมายของเราคือเพื่อจดไว้เพื่อเป็นของมหาวิทยาลัย กลุ่มที่เขาเป็นการค้าเหมือนกับช่วยเกษตรกรไม่งั้นเขาก็จะไป ไป ไป
ทำเพื่อจำหน่าย
ทำเพื่อจำหน่ายแล้วก็อาจจะเอาเปรียบเกษตรกร
แม้จะเป็นเครื่องต้นแบบ แต่ประสิทธิภาพการทำงานและคุณภาพของหญ้าหมักที่ได้ ก็ทำให้เกษตรกรสนใจที่จะนำวิธีการทำอาหารสำเร็จรูปด้วยเครื่องนี้ไปใช้กับโคขุนของตน
ลุงคิดคะของลุงคิดนี่คือใช้หญ้าหมักของอาจารย์มานานหรือยังคะ
ก็ ปีที่แล้วเนี่ยครับที่ทดลองครับ
ค่ะ เริ่มต้นใช้ยังไงคะอาจารย์เข้าไปหาเราหรือว่าเราเข้ามาหาอาจารย์คะ
ครับอาจารย์ อาจารย์เข้าไปหาครับอาจารย์ไปหาเกษตรกรแบบว่าอยากอยากให้เกษตรกรนี้ไอ้ส่วนมากก็อาจารย์ท่านก็อยากจะให้เกษตรกรเรานี่แหละครับไป
ค่ะ ค่ะ
มาไอ้หันมาทำที่แบบว่า บางบางคนก็เกษตรกรบางคนก็เลี้ยงวัวก็พื้นที่มันมีน้อยนะอาจารย์ก็แนะนำแบบว่าเออถ้าสนใจถ้าอยากจะเลี้ยงอย่างนี้ก็
ค่ะ
อาจารย์มันก็ไปแนะนำก็อย่างว่าแหละครับเกษตรกรก็ส่วนมากมันก็คือถ้าเรา ใช้หญ้าหมักของใช้อาหารหมักของอาจารย์เนี่ยมันก็ต้องลงทุนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ส่วนมากเกษตรกรก็นี่แหละครับก็ต้องเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่แหละเยอะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้ามาใช้หญ้าหมักของอาจารย์นี่ก็ดีครับดีเพราะที่เอาไปทดลองแล้วก็ ดีมากเลยแต่ว่ามันต้นทุนนี่แหละครับ
อืม ที่บอกว่าดีเรื่องของคุณภาพเห็นผลแตกต่างกับอาหารเดิมยังไงคะ
ครับแตกต่างก็คือมันมันจะโตเร็วอะครับ
ค่ะ
ครับโตเร็วคือที่ว่า เราทดลองในเราทดลองอาหารของอาจารย์เนี่ยเราต้องต้องหาวัวตัวที่ผอมนะครับเข้ามา
ค่ะ
มามาเลี้ยงควบคู่กับวัวที่อยู่ข้างนอกแบบกินอาหารแบบที่ไอ้ ธรรมชาตินี่แหละครับกินหญ้านี่แหละครับ
ค่ะ
มันก็เหมือนสมมติว่าสองสองเดือนเนี่ยมันก็แตกต่างไปเยอะนะครับ
ค่ะ
ตัวที่ผอม นี่ก็ โตเร็วอ้วนเร็วครับ
และนั่นก็คือเรื่องเล่าความสำเร็จของการถ่ายทอดเทคโนโลยีการทำหญ้าหมักให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงโคเนื้อของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครค่ะ
คุณผู้ชมครับหญ้าหมักนั้นถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารสัตว์ในช่วงฤดูแล้งนะครับ ส่วนเครื่องทำหญ้าหมักนั้นก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยทุ่นแรงคนเรานั่นเอง ทั้งหมดนี้นั้นไม่ได้มีหลักการในการคิดที่สลับซับซ้อนอะไรนะครับ แต่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความพยายามในการพัฒนาและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นนั่นเอง
เรียนรู้ สังเกต ค้นคว้า ทดลอง โลกของเรา มีสิ่งต่างๆมากมายให้ค้นหาคำตอบ สิบแปด สิงหาคม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
คลินิกเทคโนโลยี สร้างคุณภาพชีวิต กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากคลินิกเครือข่ายที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศ คลินิกเทคโนโลยีที่พึ่งของชุมชน
การพัฒนาคุณภาพอาหารของโคนมในจังหวัดสกลนครมีกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ผลงานที่โดดเด่นก็คือเครื่องทำหญ้าหมักนั่นเอง ซึ่งนอกจากจะรวดเร็วแล้วก็สะดวกแล้ว ยังทำให้เกิดการพัฒนาและการต่อยอดในมิติอื่นๆอีกมากมาย ติดตามกันได้ในช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิดครับ
ช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิด ดรเฉลิมพล เยื้องกลาง และทีมงาน จากสาขาวิชาสัตวศาสตร์ คณะทรัพยากรธรรมชาติ และทีมงาน ทำงานวิจัยหญ้าหมัก หรืออาหารผสมครบส่วนหมัก ภายใต้โจทย์เพื่อการเพิ่มมูลค่าของฟาง และการทำอาหารเพื่อทดแทนอาหารพืชสัตว์ที่หายากในช่วงฤดูแล้ง โดยจะต้องเป็นอาหารสำเร็จรูปที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วน เก็บรักษาได้นาน และทำได้ง่าย โดยมีพื้นที่เป้าหมายถ่ายทอดให้กับเกษตรกรที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยก่อน
ปกติอาหารผสมครบส่วนเนี่ยส่วนใหญ่เกษตรกรต้องเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับเกษตรกรขนาดเล็กเนี่ยเนื่องจากเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันยังมีความซับซ้อนอยู่นะครับก็จะมีเฉพาะเกษตรกรที่อยู่ในระดับ ฟาร์มปานกลางถึงระดับใหญ่เนี่ยเขาจะมีการใช้นะครับเพราะฉะนั้น ปัญหาที่ที่เรามองอยู่ตอนนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ที่จะ สามารถมีกลุ่มนะครับหรือวิสาหกิจชุมชนที่จะทำเรื่องนี้แล้วก็ทำเป็นจุดที่จะสามารถที่จะผลิตแล้วส่งต่อให้เกษตรกรเลยโดยที่เกษตรกรไม่จำเป็นต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อหัวอาหารหรืออาหารข้น หรือไปหาหญ้าสดหรือฟางข้าวแต่เขาสามารถเอาตรงนี้เป็นอาหารสำเร็จที่จะเอาไปใช้ได้เลยในฟาร์มเพราะฉะนั้นเขาก็จะลดในเรื่องของ แรงงานที่ต้องไปหาหญ้านะครับหรือ จะต้องไปซื้อหัวอาหารซึ่งมีราคาสูงนะครับแต่เราได้อาหารผสมครบส่วนหมักนะครับที่สามารถใช้ได้เลยเป็นอาหารสำเร็จแล้วก็ใช้ประโยชน์แล้วดีจริงๆเพราะเราได้ผ่านการ ทำงานวิจัยทางวิชาการมาแล้วครับจริงๆเกษตรกรที่มาอบรมกับเราเนี่ยก็จะมีทั้งสองกลุ่มนะครับก็คือเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรรายย่อยเลี้ยงวัวไม่เยอะนะครับอย่างเช่นวัวขุนประมาณ ห้าหก ตัวในขณะเดียวกันก็จะมีกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่มีมีศักยภาพถือว่าอยู่ในระดับปานกลางเนี่ยก็จะมาอบรมกับเรานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้กล่าวไปก็คือว่าเกษตรกรเนี่ย ที่เขาจะไปทำเนี่ยเขาก็ยังมองว่าเทคโนโลยีนี้ดีแต่เขาไม่สามารถทำเองได้สิ่งที่เขาอยากให้เราพัฒนาต่อคือทำยังไงที่จะมีกลุ่มที่ผลิตอย่างนี้โดยเฉพาะเหมือนกับ อาหัวอาหารที่มีบริษัทใหญ่ๆผลิตขึ้นมาแล้ววางขายแล้วเกษตรกรสามารถเอาไปใช้ได้เลยนั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะมีต่อไปในอนาคตเกษตรกรนี้มีความสนใจเยอะนะครับในมีความสนใจที่จะเรียนรู้นะครับแล้วจริงๆเนี่ย การที่เราจะทดสอบเทคโนโลยีที่ดีที่สุดก็คือการให้เกษตรกรได้ลงไปทำเองเพราะนั้นเราก็คือมีเราร่วมกับเกษตรกร โดยให้เขาเอาวัวของเขามาแล้วก็ทดลองเปรียบเทียบกับวิธีเดิมของเขากับวิธีที่ใช้อาหารผสมครบส่วนหมัก เราก็ทำการศึกษานะครับไปประมาณสามเดือนเสร็จแล้วก็ให้เขาคำนวณต้นทุน หักลบค่าอาหารค่าอะไรนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ย กลุ่มที่ ใช้อาหารผสมครบส่วนหมักเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้สูงกว่านะครับแล้วก็ กินอาหารที่มีมีประโยชน์มากกว่าเพราะนั้นการใช้อาหารก็จะน้อยกว่านะครับพอใช้อาหารน้อยกว่าโตดีกว่า ผลตอบแทนก็สูงกว่าซึ่งเกษตรกรก็มีความสนใจนะครับแต่ว่าอย่างที่ที่บอกว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยเราต้องการส่วนกลางคนที่เป็นกลางที่จะเอาเทคโนโลยีตรงนี้ ไปถึงกลุ่มเกษตรกรอย่างชัดเจนเพราะจริงๆตัวมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นคนพัฒนาเทคโนโลยีจะต้องมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหรือกลุ่มเกษตรกรที่เอาเทคโนโลยีลงไปใช้จริงๆกับเกษตรกรจะทำให้ตรงนี้ไปได้ ดียิ่งขึ้นครับ
การทำงานวิจัยของอาจารย์เฉลิมพลและคณะ ยังเป็นการทำงานเพื่อตอบสนองโครงการพระราชดำริที่มีอยู่หลายแห่งในจังหวัดสกลนครด้วย โดยเฉพาะฟาร์มโคทำให้เกษตรกรให้ความสนใจกับงานวิจัยใหม่ๆที่เกิดขึ้นอยู่เสมอเพื่อนำไปปรับใช้กับฟาร์มของตนเพื่อช่วยลดต้นทุนและเพิ่มมูลค่าผลผลิต ช่วง Science Trick and Tips คุณสมบัติที่ดีของอาหารผสมครบส่วนหมัก ลดการสูญเสียอาหารเนื่องจากเกิดการเน่าเสีย เพิ่มความน่ากินของอาหารมีคุณค่าทางอาหารครบถ้วน ช่วยเพิ่มการย่อยของอาหารหยาบได้ดี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตโคเนื้อโคนมแพะแกะ เก็บได้นานช่วยลดแรงงานในการผลิต
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Science Hit ประจำสัปดาห์นี้หากคุณผู้ชมมีคำถามนะครับสามารถเขียนกันเข้ามาได้ที่ตู้ปนหนึ่งร้อยปนสคลองจันทน์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์สำนักงานส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นมีข้อมูลดีๆรอคุณอยู่นะครับทุกอาทิตย์ครับเราก็จะมีของที่ระลึกเป็นเสื้อจากทางรายการส่งไปให้ทุกคำแนะนำที่น่าสนใจที่ส่งเข้ามาด้วยส่งเข้ามามากๆนะครับวิทยาศาสตร์นั้นมีคำตอบให้คุณอย่างแน่นอนกลับมาพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ